สวัสดีครับ ชาวแก๊ง Sport Hist The World กลับมาอีกครั้งกับช่องที่จะพาคุณไปเจาะลึกเรื่องราวความจริงสุดบ้าคลั่งของประวัติศาสตร์วงการกีฬาที่โลกไม่เคยลืม และวันนี้ถ้าคุณคือวัยรุ่นที่ตามหาแรงบันดาลใจ ถ้าคุณคือคนที่กำลังเจอช่วงเวลาที่ล้มเหลว และถ้าคุณคือคนที่มีความฝันที่ใหญ่เกินตัว เรื่องราวของชายคนนี้จะทำให้คุณอยากลุกขึ้นสู้จนตัวสั่น เขาคือใครนะหรอ คนที่เคยถูกตราหน้าว่าโจรขโมยลูกบาส คุณฟังไม่ผิด โจรขโมยลูกบาส ก่อนที่เขาจะกลายเป็น The Black Mamba ผู้ยิ่งใหญ่แห่งวงการ NBA ที่โลกต้องจารึกชื่อโคบีไบรอันท์แต่ก่อนที่เขาจะขึ้นสู่จุดสูงสุดอย่างที่เราเห็นกันทุกวันนี้ เขาเคยล้ม เคยถูกสบประมาท เคยโดนโห่ไล่ และถูกวิจารณ์ว่าเล่นบาสเห็นแก่ตัวสุดๆ ในซีนนี้เราจะย้อนกลับไปจุดเริ่มต้นของโจรขโมยลูกบาสคนนี้กัน ย้อนกลับไปปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ก่อนที่โคบีจะถูก draft เข้าทีม Lakers ในวัยที่เขากำลังเปล่งประกายในระดับ high school ที่โรงเรียน Lower Merion High School โคบีไม่ได้เป็นคนที่เก่งกาจมาตั้งแต่เกิด เขาต้องฝึกซ้อมอย่างหนักหน่วงในยิมทุกวัน ตั้งแต่เช้าจรดเย็น เป็นคนแรกที่มาถึง และเป็นคนสุดท้ายที่กลับ ฟังดูเหมือนเด็กดีใช่ไหม แต่ด้วยสไตล์การเล่นที่ดุดัน ดุดันแบบไม่สนใคร เน้นบุก เน้นทำแต้มคนเดียวเป็นหลัก จนเพื่อนร่วมทีมหลายคนไม่พอใจ พวกเขาบอกว่าโคบีไม่ยอมส่งลูก เขาพยายามทำทุกอย่างด้วยตัวเอง จนได้ฉายาแสบๆ มาว่าโจรขโมยลูกบาส นี่ไม่ใช่คำชมครับ นี่คือคำวิจารณ์ และมันเป็นฉายาที่ตามติดตัวเขาไปจนถึงวันเข้าลีก โคบีถูก draft เข้าทีม Los Angeles Lakers ในตำแหน่งที่ สิบสาม อันดับที่ดูไม่ค่อยน่าประทับใจนะสำหรับคนที่มีความฝันอันยิ่งใหญ่ และการเริ่มต้นในอาชีพนักบาสของเขาใน NBA ก็ไม่ได้สวยหรูอย่างที่คิด แฟนๆ Lakers หลายคนไม่พอใจกับการตัดสินใจของทีมที่เลือกนักบาส no name อย่างเขา สื่อมวลชนต่างประโคมข่าววิจารณ์การเล่นของเขาอย่างหนัก โดยเฉพาะในเกมเพลย์ออฟปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ที่โคบีชูตลูก airball ไปถึง สี่ ครั้งติด ในช่วงเวลาสำคัญที่สุดของเกม แฟนๆ ต่างโห่ใส่เขาอย่างรุนแรง คำสบประมาทถาโถมใส่เขาไม่หยุดหย่อน นี่คือช่วงเวลาที่โคบีล้ม ล้มแบบไม่เป็นท่า และเป็นจุดต่ำสุดในชีวิตการเป็นนักบาสของเขาเลยก็ว่าได้ แต่แทนที่ความล้มเหลวจะทำให้เขายอมแพ้ มันกลับกลายเป็นเชื้อไฟชั้นดี ในคืนนั้นคืนที่ชูต airball โคบีไม่ได้กลับไปร้องไห้ที่บ้าน เขาตรงดิ่งไปที่ยิมทันที และซ้อมยิงลูกโทษจนถึงเช้า เขาเชื่อว่าความล้มเหลวคือจุดเริ่มต้นของความสำเร็จ เขาฝึกซ้อมหนักกว่าเดิมหลายเท่า เขาฝึกซ้อมจนถึงขั้นที่ทีมงานต้องมาไล่กลับบ้าน เขาฝึกซ้อมจนถึงขั้นที่ร่างกายบอกว่าไม่ไหว แต่ใจบอกว่าไปต่อ เขาคือคนที่อุทิศชีวิตให้กับการเป็นนักบาส เขาศึกษาคู่แข่งทุกคนอย่างละเอียด ศึกษาการเคลื่อนไหว ศึกษาจุดแข็งจุดอ่อน และพัฒนาตัวเองให้เหนือกว่าทุกคน การมาถึงของยักษ์ใหญ่อย่างชาคิล โอนีลหรือแชกเข้ามาเปลี่ยนทุกอย่าง โคบี้กับแชกกลายเป็นคู่หูดูโอที่น่ากลัวที่สุดใน NBA สไตล์การเล่นที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง คนหนึ่งเป็นเซนเตอร์ตัวยักษ์ที่แข็งแกร่งดังหินผา อีกคนเป็นชูตติ้งการ์ดที่ว่องไวและดุดัน พวกเขารวมพลังกันได้อย่างลงตัว ในยุคนี้ พวกเขากวาดแชมป์ NBA ไปถึง สาม สมัยติดต่อกัน สร้างประวัติศาสตร์ให้ Lakers ได้จารึก นี่คือช่วงเวลาที่โลกได้เห็นโคบีในเวอร์ชั่นที่พัฒนาแล้ว เขาไม่ใช่โจรขโมยลูกบาสอีกต่อไป แต่เป็น The Black Mamba งูพิษที่พร้อมฉกทุกเมื่อ แต่ใช่ว่าทุกอย่างจะราบรื่น หลังจากการแยกทางกับแชก โคบี้ต้องเผชิญหน้ากับการท้าทายครั้งใหญ่ ทีม Lakers อยู่ในช่วงสร้างทีมใหม่ และโคบี้ต้องแบกรับภาระทั้งหมดไว้บนบ่า แต่เขาก็ไม่เคยยอมแพ้ เขาพิสูจน์ตัวเองด้วยการทำลายสถิติแล้วสถิติเล่า โดยเฉพาะในเกมที่เจอกับทีม Raptors ในปี สองพันหก โคบีทำแต้มคนเดียวถึง แปดสิบเอ็ด แต้ม เป็นสถิติที่น่าเหลือเชื่อที่สุดในประวัติศาสตร์ NBA สถิตินี้ทำให้ทุกคนต้องยอมรับในความสามารถของเขา และยอมรับว่าเขาคือคนที่อยู่ในระดับเดียวกับตำนานอย่างไมเคิลจอร์แดน นี่คือความบ้าพลัง ความบ้าคลั่ง และความไม่ยอมแพ้ในแบบฉบับของ The Black Mamba ความพยายามของโคบี้ไม่เคยสูญเปล่า ในปี สองพันเก้า และ สองพันสิบ เขานำทีม Lakers คว้าแชมป์ NBA ได้อีก สอง สมัย เป็นการพิสูจน์ให้โลกเห็นว่า เขาไม่ได้เก่งเพราะมีแช็ค แต่เขาเก่งเพราะตัวเขาเอง การคว้าแชมป์ในครั้งนี้มีความหมายมากกว่าชัยชนะ มันคือการพิสูจน์ตัวเอง การล้างคำสบประมาท และการประกาศศักดาให้โลกรู้ว่า ชายที่เคยถูกเรียกว่าโจรขโมยลูกบาสวันนี้เขาคือนักกีฬาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ สถิติการทำแต้มสูงสุดตลอดกาล รางวัล เอ็ม วี พี และแชมป์ NBA อีก ห้า สมัย นี่คือความสำเร็จที่เกิดจากความมุ่งมั่นและวินัย จากคนที่เคยล้ม สู่คนที่ยืนอยู่บนจุดสูงสุดของโลก แม้ในช่วงปลายอาชีพ ร่างกายของโคบี้ก็ต้องเผชิญกับอาการบาดเจ็บที่รุมเร้า แต่เขาก็ยังคงสู้ เขาสอนให้เราเห็นว่าชัยชนะไม่ได้มีแค่ในสนามแข่งขัน แต่ยังมีในชีวิตจริง เขาคือคนที่ทำงานหนัก มุ่งมั่น และมีวินัยแบบโคตรบ้าพลัง เขาให้คำนิยามของการฝึกซ้อมว่า ไม่เป็นไรถ้าจะล้ม แต่จงลุกขึ้นมาให้ได้ แล้วสู้ต่อไป และนั่นคือสิ่งที่เขาทำมาตลอดชีวิตการเป็นนักกีฬา เรื่องราวของโคบีไบรอันท์ไม่ได้เป็นแค่เรื่องราวของนักบาสเกตบอลที่ยิ่งใหญ่ แต่เป็นเรื่องราวของชายผู้ไม่เคยยอมแพ้ต่อโชคชะตา เป็นเรื่องราวของความพยายามที่เอาชนะพรสวรรค์ เป็นเรื่องราวของความล้มเหลวที่กลายเป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จ เขาคือแรงบันดาลใจให้กับนักกีฬาและผู้คนทั่วโลก ไม่ว่าคุณจะเจออุปสรรคที่ใหญ่แค่ไหน จำไว้ว่าชายคนนี้เคยถูกเรียกว่าโจรขโมยลูกบาส แต่เขาก็สู้จนกลายเป็น The Black Mamba ที่โลกต้องจารึก ถ้าเขาทำได้ คุณก็ทำได้ และนี่คือทั้งหมดของเรื่องราวการล้มแล้วลุกของโคบีไบรอันท์ The Black Mamba ตำนานที่ยังคงสร้างแรงบันดาลใจให้เราทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ช่อง Sport Hist The World และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวสุดมันจากประวัติศาสตร์วงการกีฬาที่โลกต้องรู้ในครั้งต่อไป คอมเมนต์มาคุยกันได้นะ ว่าอยากให้เราเล่าเรื่องราวของนักกีฬาคนไหนอีก แล้วพบกันใหม่ Peace.